ผักกาดของไอรีนอยู่ตรงมุมนู้นนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยค่ะ มีไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ นี่ทุกคน ออกมาหย่อมๆแยมๆแค่นี้เองนะคะ แต่ไอรีนคิดว่ามันก็คงไม่โตแล้วอะค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเก็บนะคะ เอาไปทำแกงผักกาดกินในมื้อกลางวันนี้ของไอรีนดีกว่านะคะ น่าสงสารจังเลย ผักกาดไทยในแคชเมียร์ นี่นะคะ มีดอกด้วยทุกคน ก็โตได้แค่นี้แหละค่ะ สภาพดินสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยนะคะทุกคน นี่เห็นต้นนี้ไหม นี่ก็ใช่หมดเลยเนี่ยทุกคน นี่มีแมลงกินด้วยนะคะ เก็บไปให้หมดเลยทุกคน เพราะเขาคงไม่โตให้เราแล้วล่ะค่ะ นี่นะคะ ก็เอาใส่ลงไปในถุง ผักชีก็รู้สึกจะหายหมดเลยนะทุกคนนะ ผักชีที่ไอรีนหว่านไว้นี่ นี่นะคะ ผักชี ไม่ค่อยสวยเลยนะทุกคน เก็บไปให้หมดเลยดีกว่าผักกาด มีตรงไหนบ้างเอ่ย มีอยู่มุมนี้ด้วยนะทุกคนนะ ไม่สวยเลยทุกคน ได้แค่นี้เองค่ะทุกคน ก็พอจะได้สักถ้วยหนึ่งนะคะ แกงผักกาด ให้ไอรีนได้พอได้กินพอหายอยากนะคะ จริงๆแล้วต้องแกงใส่ไก่นะคะ แต่ว่าแกงแค่นี้ก็ได้ค่ะ จะได้ไม่ต้องออกไปหาซื้อไก่ที่ตลาดเนาะ ต้นสตรอเบอรี่นะคะนี่ ลูกสตรอเบอรี่ก็ไม่มีแล้วค่ะทุกคน เก็บกินกันจนหมดแล้ว อันนี้ไม่รู้ต้นอะไรนะคะ นี่ มันไม่โตให้แล้วทุกคน มันไม่โตให้แล้วนะคะ น่าจะหมดแล้ว ผักชีก็ไม่มีนะ นี่ผักชี สองต้น โอเค ผักกาดเราน่าจะหมดแล้วทุกคน นี่นะคะ เนี่ยใช่หมดเลย แต่เขาไม่ยอมขึ้น เขาไม่ยอมโตให้เรานะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นพวกผักเคลแล้วค่ะ ผักเคลแล้วก็ไอ้ต้นไอ้โคลบี้นะคะ เดี๋ยวไอรีนคิดว่าไอรีนจะเก็บ ยอดไอ้ต้น โคลบี้นะคะ เอามาผสมกับผักกาดของเราดีกว่า มันจะได้มีปริมาณเพิ่มขึ้นนะคะ นี่ยอดมันแบบนี้ก็กินได้หมดเลยทุกคน อร่อยด้วยนะ ยิ่งเอาไปใส่ต้มมาม่าเนี่ยอร่อย เสียดายมาม่าไทยไอรีนหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลัง ฝากให้ พี่สาวนะคะ เอามาให้นะคะ ปลายเดือนนี้นะคะ มาม่าไทย เวลาไอรีนไม่มีอะไรให้กินเนี่ย ไอรีนก็จะ กินต้มมาม่าผัดมาม่านะคะ ก็ให้ผ่านไปเป็น มื้อๆนะคะทุกคน ที่นี่หาของกิน ค่อนข้างที่จะ ลำบากนิดนึงนะคะสำหรับคนไทยอย่างเราเนาะ เดี๋ยวรอไปอยู่ที่เดลีค่ะทุกคน เดลีรับรองว่าไอรีนมีของกินเพียบค่ะ นี่นะคะ ต้นลูกคอราบี้ คอราบี้ นี่ แปลงนู้นคุณลุงก็ พรวนดินเตรียมดินไว้นะคะสำหรับ หว่านผักปลูกผักอะไรอีกสักอย่างหนึ่งนะคะทุกคน โอ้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 เกือบล้มเลย เสียงนกร้องค่ะ เดี๋ยวพาไปดูดอกไม้ ดอกไม้ออกมาแล้ว ดอกอะไรก็ไม่รู้นะ นี่เวลาเขาออกเต็มต้นเนี่ยจะสวยมากๆเลยนะคะ สีส้มแบบนี้ นี่นะคะ เพียบเลยทุกคน นี่ เดี๋ยวอีกวันสองวันก็น่าจะผลิบานมาแล้วค่ะ เยอะเลยนะคะ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเรียกว่าดอกอะไรนะคะ นี่ตรงฝั่ง รั้วบ้านคุณน้านะคะ ฝั่งต้นทับทิมคุณลุงก็ ถอน ดอกต้นกระเทียมนะคะ ถอนต้นกระเทียมออกหมดแล้วทุกคน ก็น่าจะเตรียมดินไว้ปลูกผักอะไรของคุณลุงอีกอะค่ะ พวกเรามีผักกินที่บ้านก็เพราะคุณลุงนะคะ คุณลุงชอบทำ สวนนะคะ ชอบถางหญ้าถอนหญ้าปลูกผักนู่นนี่นั่นให้พวกเรานะคะ อันนี้ก็เป็น ใบปาลักนะคะ ใบปาลัก นี่ <laughs> มีต้นเคลอยู่ตรงนี้กอหนึ่งนะคะทุกคน ใบปาลัก ใบปาลักนี่โดนตัดใบออกไปแล้วค่ะ ไปทำอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบปาลักก็น่าจะเป็นผักตระกูลของ ผักไออะไรนะ สปินิชค่ะ พวกผักโขม พวกผักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้แดด แรงค่ะทุกคน แดดแรง นี่ ลูกทับทิม ตอนนี้ช่างกำลังทาสีอยู่ หลังกำแพงด้านนอกนะคะ ทาสีบ้านของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ ก็เหลือแต่ห้องน้ำนะคะ แล้วก็ กำแพง นะคะ แล้วก็รั้วฝั่งนี้รั้วของบ้านคุณน้าก็น่าจะโดนรื้อนะคะ แล้วก็ก่อกำแพงแบบนี้นะคะ มันจะได้ ดูเหมือนกันดูมันจะได้ดูดีนะคะ แล้วก็ดูมิดชิดด้วยนะคะ คนแคชเมียร์นิยมสร้างกำแพงบ้านรั้วบ้านสูงๆนะทุกคน เพราะว่าเขาชอบความเป็น privacy มากๆเลยนะคะ ชอบความเป็นส่วนตัวนะคะ วันนี้แดดค่อนข้างแรงนะคะ นกชอบมาอาศัยอยู่ตรงต้นทับทิมนะคะทุกคน นกกระจอกนะคะ ธรรมชาติได้ยินเสียงนกร้องไหมคะ ธรรมชาติสุดๆเลย เดี๋ยวเดือนหน้าไอรีนก็ต้องกลับไทยอีกแล้วนะคะทุกคนนะ เพราะว่าวีซ่าของไอรีนนะยังใช้วีซ่า ท่องเที่ยวนะคะ ไอรีนก็จะอยู่ที่นี่ได้ครั้งละไม่เกิน 90 วันนะ 2 เดือนครึ่งนะคะ ประมาณนี้ไอรีนก็ต้องออกจากอินเดียนะคะ รอบนี้จะขอกลับไทยอีกรอบหนึ่งก่อนค่ะ กลับไป กินอาหารไทยนะคะ <laughs> กลับไปทำธุระส่วนตัวด้วยล่ะค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวรอบหน้ายังไงอาจจะออกทางเนปาลหรือว่าไปทาง ภูฏานแทนนะคะ นกน่ารักจังเลยทุกคนเดี๋ยวนะ น่ารักอ่ะ ไหนไหนไหน นู่นทุกคน ตัวอ้วนฉุเลยนกที่นี่ น่ารัก จะบอกว่าไอ้ต้นลูกพรุนนะคะลูกพรุนของไอรีนที่ไอรีนทำคลิปลงวันนั้นน่ะโดนนกจิกไป2ลูกแล้วนะทุกคนเสียใจมากๆเลยแล้วก็มาจิกไอ้ลูกที่มันกำลังเริ่มแดงของเราด้วยนะไอ้ลูกใหญ่ๆแดงๆนะคะเสร็จนกไปแล้วนะคะ2ลูก ก็ไม่รู้ว่าจะ อยู่ให้เรากินตอนมันสุกไหมนะคะ กลัวว่าจะเสร็จนกซะก่อนนะคะทุกคน โอเคค่ะ ร้อนแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวขอเข้าบ้านก่อนนะคะ นี่ทุกคน ลูกพรุนของเราที่อลินบอกนะโดนนก สอยแล้วค่ะเสียดายมากๆเลยอะ กำลังจะเริ่มแดงเลยนะทุกคนนะ เสร็จนกไปแล้วค่ะ นี่นะคะหน้าตาแกงผักกาดของไอรีนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ใส่กุ้งแห้งนะคะกับปลาแห้งลงไปนะคะ หอมน้ำปลาร้ามากๆเลยทุกคนเดี๋ยวไอรีนขออนุญาตทานข้าวกลางวันก่อนนะคะเสียดายไม่มีข้าวเหนียวจิ้มนะทุกคนนะ ขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมนะคะ